อ่าพอเขามาปุ๊บเริ่มหงอยเชียวมึง เออมนตรี ถ้าเองไม่เชื่อคำพูดข้า เองลองเข้าไปดูสภาพเมียเองสโหนสิว่ามันเป็นยังไง
พี่จะมารักฉันใช่ไหม
สโหน
ข้ามนตรีกลับมาแล้ว
จริงๆด้วย ฉันจำได้ หมากมาลินใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเริ่มมาเล่นกูก็น่าเดชแล้ววะ
ทำไมคิมมาลี่
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
กิบเบอร์ซี่ ไม่คุยด้วยแล้ว พี่มนตรี พี่มนตรีจ๋า พี่มนตรี
เอาแล้วเลิก
นี่พี่มารับสนองแล้วใช่ไหม
เออ
พี่จ๋า
เออจำผิดคนแล้วจ้ะ
พี่มนตรี
ช่างแพทย์จ้ะ
สโหน ไอ้แผน
ไม่ใช่อะ ปากด้วยอะ พี่มนตรี
เองตั้งสติหน่อยสินะมันไอ้แผนนี่พ่อไงลูกพ่อพันธุ์มนตรีเขาอยู่โน่น
พี่มนตรี พี่หลอกฉัน
สโหน
พี่หลอกฉัน
ไม่ใช่
โชคชะตาฟ้าลิขิต
สโหน
ความกระทบกระเทือนทั้งกายและใจของสโหนโดยเฉพาะในขณะนี้
เจ็บไหมลูก พ่อขอโทษ เองเจ็บไหมลูก เองจำพ่อได้แล้วสโหน
สโน
พี่มนตรี
สติของสโหน
ฉันจำไม่ได้
ค่อยๆกลับคืน
พี่จริงๆด้วย
สัญญาที่ข้าเคยให้ไว้ แต่ข้ากลับทำไม่ได้ ทำให้คนที่ข้ารักมากที่สุด ต้องเสียใจ แต่วันนี้ข้ากลับมา ข้าจะกลับมารัก จะกลับมาดูแลสโน ตลอดไป ข้าสัญญา
สัญญาแล้วนะ ว่าพี่จะไม่ทิ้งสโนกับพี่ไปไหนอีก
เข้าใจไหมครับมนตรี พ่อขอให้มีความสุขนะลูก ที่ผ่านมาคิดว่าเป็นฝันร้าย ต่อไปนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไอ้แผน ข้าขอบใจเอง
แม่
ที่คอยช่วยดูแลสโหนแทนข้ามาตลอด ยังไง
น้ำตาจะเช็ดหัวเข้า
ผัวผัวเมียเขาก็ดีกันแล้ว กูให้โอกาสเองพูดเขาหน่อยนะ
เห็นอย่างนี้แล้วยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า
แม่กูอยากถีบเหลือเกิน อยากให้ไกลสุดขอบฟ้า
ท่านทำใจไม่ได้นะพ่อ
พี่แผน
เอาเป็นว่าพี่เป็นพี่ชายน้องกันแล้วกัน
จ้ะพี่
วันนี้เสียงแห้งนะครับน้องนพธนวัฒน์
คงสม คะแนน ลิเก คืนนี้ ยุติเสียที่ ครับท่าน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอฝากผลงาน ชมกันง่ายๆขอฝากผลงานชมกันง่ายๆกราบหญิง กราบชายเชื้อเชิญ
นางเอกสาว ตัวเก้าเขาเก่ง แถมยัง ร้องเพลงก็เพราะ ฝากไว้ เถิดน้องนาย ถ้าท่าน หาไปไม่เป็น
ขอ ฝากลา ลิเกดวงเก้า ไม่เป็นลูกสาว นิสัย ที่งานเรียกใช้ หาไปชม ขอ กราบก้มน้องกัน แล้วขอ สายทานศรัทธา
ครับ
ลิเกอยุธยา เมืองใหญ่ รอรับแรงใจแม่จ๋า ติดต่อหามา แต่นานๆขอให้ ผู้ชม จะมีลาภ ขอ ให้ เจ้าภาพจงเจริญ
ขอได้รับความขอบคุณครับจากทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ พรุ่งนี้พบกันที่อำเภอทับ